นี่ มันจะมีทั้งต้นหอมที่ให้ความหวานนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ที่ให้ความหอมรวมถึงได้ความหอมจากใบกะเพราด้วยนะคะ อืม มันมีความหวานจากตัวของสับปะรดนิดๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมีย ตบมือยาวจัง <laughs> วันนี้เชฟแว่นจะมาทำอะไรให้พวกเราทานกันคะ
ผัดพริกเหลืองหมูยอจ้ะ
ผัดพริกเหลืองใส่หมูยอนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าสูตรของเราเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะคะ แต่ว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากร้านข้าวแกงแห่งหนึ่งที่ขายดีมากๆนะคะ อ่ะวิธีทำทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกจากจุดไฟ
จุดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า เพลงมันเก่าหนูรู้
ใส่น้ำมันครับผมไปประมาณสองช้อนโต๊ะพอนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแป๊บนึง
เอาละค่ะ น้ำมันเริ่มวิ่งแล้วนะคะ
ครับผมอันดับแรกครับผมนี่ครับพริกเหลืองกับกระเทียมนะครับเราโขลกไปเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ โขลกรวมกันไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใส่ลงไปเลยครับผัดให้หอมก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปครับซีอิ๊วขาวนะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะครับซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะครับน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับผมเสร็จแล้วตัดด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยครับตามด้วยผงรสหมูประมาณนี้นะครับหนึ่งช้อนชาเหมือนกันเสร็จแล้วนี่ครับผมใบมะกรูดนะครับ
อ่า
ซอยนะครับใส่ลงไปเลยครับผม
อันนี้จะเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ คือทั่วไปเขาจะไม่ได้ใส่ใบมะกรูดนะคะ หรือถ้าใส่เขาจะใส่ทีหลัง แต่ว่าของเราเนี่ยเราเลือกใส่ใบมะกรูด ตั้งแต่ตอนที่ผัดตอนแรกเลย เพื่อที่จะให้ความร้อนช่วยดึงน้ำมันของใบมะกรูดออกมานะคะ
ครับผมเสร็จแล้วก็นี่ครับตัวชูรสของเราวันนี้นะครับจะเป็นสับปะรดครับผมเอามาแค่ชิ้นเดียวพอนะครับอ่าเผลอใส่สองชิ้นไม่เป็นไรเสร็จแล้วเรายีเลยครับผม
มันจะเพิ่มความเปรี้ยวๆหวานๆลงไปในน้ำนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ตอนไปเลือกซื้อสับปะรดมาใส่ขอเป็นสับปะรดที่ออกหวานนำนะคะ ไม่ใช่เปรี้ยวนำเนาะ
ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครชอบน้ำฉ่ำๆก็เอาน้ำซุปมาใส่ได้นะครับ
อันนี้ฉันชอบให้มันมีน้ำไว้ราดข้าวนะคะ ก็เลยใส่น้ำไปประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะคะ
เสร็จแล้วครับผมนี่ครับหมูยอหั่นเป็นเส้นนะครับผมหรือว่าใครจะ
ใช้หมูยอดีๆนะคะ
หรือว่าใครชอบเป็นแบบแว่นๆก็ได้นะ
อืมแต่อันนี้เราตามร้านที่เราได้แรงบันดาลใจจากเขา
อันนี้ใส่ไป
เขาหั่นแบบนี้นะคะ เราก็เลยหั่นตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดของเขาที่ร้านที่เขาขายจริงๆเขาไม่ได้ซอยแบบนี้นะเขาฉีกนะคะ ฉีกเป็นใบๆแล้วก็ใส่ลงไปแค่เอากลิ่นนิดหน่อยนะคะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าเวลาเพื่อนๆทำขายเนี่ยอยากจะได้เป็นแบบไหนนะคะ ใส่เป็นใบๆไปก็ได้นะคะ เผื่อว่าใครไม่ชอบทานก็จะได้เขี่ยออกง่ายๆนะคะ แต่ไม่ใส่ไม่ได้นะ มันขาดความหอมนะคะ
Okay.
ขั้นตอนต่อไปครับผมต้นหอมหั่นเส้นยาวนะครับใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยใบกะเพรานะครับผม ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซุปลงไปอีกหน่อยครับเพราะว่าพอผัดไปแล้วเหมือนกับว่าหมูยอมันดูดน้ำเข้าไปนะครับผม
ถ้าเวลาเพื่อนๆผัดเองเนี่ยเพื่อนๆใช้ตะหลิวที่เป็นเหล็กดีกว่านะคะ มันจะคลุกเคล้าง่ายกว่านะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นตะหลิวไม้เพราะว่าเรากลัวเพื่อนๆจะแบบหนวกหูเสียงตะหลิวที่กระทบกระทะดังแก้งแก้งแก้งอะไรเงี้ยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปครับผมสุดท้ายแล้วนะเคล็ดลับประจำบ้านเราก่อนปิดไฟครับปิดฝาอบครับผม
อืม การปิดฝาอบนะคะ จะช่วยให้เครื่องปรุงเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อของหมูยอได้ดีมากขึ้นนะคะ
เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ
เอาละค่ะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว
อือหือหอม
หอมมากๆเลยเนาะ
หอมใบมะกรูดกับใบกะเพราผสมกันนะ
หาร้านที่จะขายแบบนี้ยากมากๆเลยนะคะ มาถึงช่วงเวลาแห่งการชิมแล้วค่ะ ทุกคนมารับประทานไปพร้อมๆกับจันนะคะ พริกเหลืองเนี่ยมันจะเป็นความเผ็ดแบบที่มีความหอมในลักษณะที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวนะคะ ไม่เหมือนกับพริกอื่นๆนะคะ เดี๋ยวลองทานดูเลยค่ะ อืม อืม ชอบน้ำมันจังเลยอ่ะ คือน้ำมันแบบ นวลมากนะคะ แล้วก็ มันมีความหวานจากตัวของสับปะรดนิดๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อืม โหพูดไม่ออกเลย อยากกินมานานแล้ว คือแถวนี้ไม่มีขายนะคะ ในจังหวัดนี้ทั้งจังหวัดอ่ะ จังหวัดที่จันอยู่อ่ะไม่มีขายนะไอ้แบบเนี้ย ตายแล้วต้องกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูที่จันจะต้องให้เชฟแว่นทำให้ทานบ่อยๆแน่ๆเลยนะคะ นี่ได้ความหวานจากต้นหอมเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าทำทานเนี่ย อย่าลืมใส่ต้นหอมเยอะๆนะคะ อร่อยมากๆเลย อืม อืม หมูยอเนี่ย เพื่อนๆเลือกใช้หมูยอที่เป็นแบบอย่างดีหน่อยนะคะ อย่าให้มันเป็นแป้งๆมากไปนะ อย่างอันเนี้ยเป็นหมูยอที่แบบมีพริกไทยดำอยู่ข้างในเนื้อด้วยอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยแบบเข้มข้นมากนะคะ อือหือ ไม่อยากหยุดเลย เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปลองทำดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจันจะแอบไปกินข้าวต่อละ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟแว่น แล้วก็ทีมงานเชฟแว่น and มนุษย์เมียกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรทำไปแล้วรสชาติไม่เหมือนไปสอบถามเราได้นะคะใน Facebook ซึ่งเราจะขึ้นเป็นชื่อ Facebook Fanpage ไว้ให้นะคะ ก็ไปติดตามกันที่ Facebook กันต่อได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เวลาที่เรามีเมนูใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เข้ามาชมก่อนใครเลยค่ะ
Okay.
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้ทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟแว่นชิมสิคะ ไหน เป็นไงมั่ง
อืมรสชาติจะออกคล้ายๆผัดฉ่าแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ เม็ดผักชีกับ อีกอย่างหนึ่งเลยนะ
เม็ดผักชีอะไรอะเม็ดพริกไทย
เอยเออเม็ดพริกไทย เม็ดพริกไทยอ่อน แล้วก็กับอะไรนะ
อืม
กระชายใช่เลย
อืม หนูว่ามันไม่เหมือนนะมันหวานกว่า
อือฮึ
มันออกหวานมากกว่าแต่ว่าแบบไม่ถึงกับหวานมากนะเพราะว่า
ก็คือโดยรวมรวมๆแล้วคือหวานละมุนอ่ะเคี้ยวเพลิน
มันใช่ใช่มันหวานละมุนมัน มันคล้ายๆก็เพราะว่าเราใส่สับปะรดอะเนาะมันเลยบอกไม่ถูกอะ
ๆอือฮึ
มันอาจจะมีความคล้ายผัดฉ่าแต่ว่าไม่ใช่อะไม่ไม่ได้เผ็ดร้อนขนาดนั้นแล้วก็ มันออกหวานมากกว่า
แล้วหอมกลิ่นพริกเหลืองขึ้นมาโชยๆนะ
เออกลิ่นพริกเหลืองนี่คือแบบเอาตรงโห มันมันหอมต่างจากพริกธรรมดาทั่วไปมากเลยเนาะ
อือฮึ
ต่างจากพริกอื่นเลยอร่อยมากๆอ่ะ อืมขอข้าวหน่อยจานนึง